สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองก็เห็นทุกคนทุกท่าน อันนี้คือจุดที่สิ้นสุดของการวางรางรถไฟนะ ก็รออยู่ เนี่ย จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะ รางที่ก็รอเห็นมาลง ก็รอเห็นเดี๋ยวทุกคน อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวก็ลงแล้วทุกคน วาง ไม่ลงเลยนะ ถ่ายให้ดูทุกคนนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ ได้ขับ ถ่าย เนี่ย สิ้นสุด สร้างทางยกระดับรถไฟก่อน เนี่ย ก็รอให้สร้างทางยกระดับ อันนี้ก็ ใช้ทางนี้ทางขอนแก่น นี่ทาง ขอนแก่นนะ ทางรถไฟอยู่ตรงนี้ ทางรถไฟอยู่ตรงนี้ เส้นนี้ไปขอนแก่น จุดนี้เป็นสร้างทางยกระดับ ที่สร้างทางยกระดับคน ไว้แล้วรถเจาะรถอะไรเห็นไหมรถลงรถเกณฑ์รถเจาะรถเจาะโต๊ะเอานั้นที่เจาะวางลงเลยไหมที่เจาะลงไป คนนะ ที่กั้นเจาะรถเจาะก็วางเสร็จงานแล้วจะกลับแล้วมั้ง เห็นไหม เนี่ยรางรถไฟที่ก็วางไป ถ้าจะสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคนทุกท่าน ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ทุกคนรถขับรถเก๋งขับถ่ายคลิปคุณให้ชมกัน ไกลๆทุกคนจะได้ระยะทางไกลๆหน่อย มองขับรถทุกคนถ่ายคลิป หญ้าเขาปลูกก็ขึ้นเต็มแล้วนะทุกคนเห็นไหม หญ้าข้างๆไอ้ทางรถไฟอ่ะก็ปลูกกันเต็มไปหมดแล้วนะเนี่ย เส้นนี้จะไปเส้นของไอ้บ้านป้อง ไปบ้านโพสีสว่างทุกคนออกไปบ้านเชียงใหม่นะเส้นตรงนี้จากนี้ไปไล่ แบบนี้ไป ขับรถเก๋งถ่ายเลยทุกคนไม่นั่งมอเตอร์ไซค์หรอกทุกคนตอนนี้ ก็วางไปหมดแล้วไหมเนี่ยรางรถไฟข้างบนนั้น วางไป สุดไหนก็ไม่รู้แล้วคนน่าจะสุดตรงที่ว่าตรงหินดาน ผมจะถ่ายคลิปไปถึงจุดหินดานอ่ะทุกคน ที่ว่าเขาเป็นหินดานนี้เขาขุดขึ้นมา ฝนฟ้าก็ไม่ตกคนน้ำเริ่มแรงเริ่มแห้งแล้วตอนนี้ ไกลๆเลยทุกคนวันนี้ คนดู ให้ทุกคนได้ดู ไกลๆทุกคน ไปจนสุดนู่นแหละสุดไอ้ตรงไอ้หินดานนี่แหละทุกคนสุดครับที่ว่าเขากำลังทำ ไอ้ วางรางอยู่ตรงนั้น น่าจะเสร็จ ยังก็ไม่รู้นะ ท่าน ยังมาสีแล้วบ่เนี่ยคนเพราะว่า บ่ได้มาหลายมื้อละ ตรงนี้ก็เห็นว่าเขาปลูกหญ้าไว้ กันน้ำ กันในน้ำซอกขี้ดิน ทางรางรถไฟนะตรงนี้ เขาเหมาปลูกได้ทุกคนเนี่ย มีพวกเหมาอีกทีนึงนะ หาหญ้าปลูกข้างรถไฟ ข้างบนนั่นวางรางหมดเลยดิทุกคนเนี่ย ข้างบนนั้นก็วางรางหมดแล้วนะ เนี่ยหญ้าเขาเหมาปลูกนะทุกคนมันจะมีคนงานเขาเหมาปลูกหญ้าเนี่ย จุดนี้เขาก็ ก่อนใช่ไหม ฝนตกมาก็ตกมามากเหมือนกันนะ ว่าฝนตกมาอีกผมว่าตกแรง เพราะเมื่อวานมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ หญ้าเขาปลูกไว้ที่หมดแล้วเห็นไหมทุกคน หญ้าหน้างาน ซ่อง รางรถไฟ มันเป็นไฟรถไฟความเร็วสูง คือต้องทำ ยกให้ระดับสูงเนี่ยเพราะว่าไม่ยกระดับสูงกันพวกสัตว์พวกวัวพวกควายพวกชาวบ้าน ข้าม อันตราย มันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ พาดูไกลๆทุกคนแล้วผมจะถ่ายตรงจุดไอ้ที่ว่าระหว่างรอยต่อระหว่างของบ้านป้องกับเนี่ยเส้นทางเนี่ยที่ว่าเขายังไม่ทำเนี่ยตรงพิการ ขับรถไถไปดูกัน เปลี่ยนบรรยากาศทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศการเดินทาง รถไถ ได้ดูไกลๆกันไกลทางก็ ระหว่างราง รอดูเขาเชื่อม แต่เขามาเชื่อมกันจะมาถ่าย ราง คอนกรีต ท่อ ทางทอดมันเป็นหมู่บ้าน หมานอนสบายทุกท่าน เนี่ยตรงนี้เขาน่าจะทำเป็นอะไร สงสัยจะทำเป็นอะไร แบบนี้เขาจะถมขึ้นหรือเปล่านะ น่าจะถมขึ้น น่าจะถมขึ้นแต่มันใกล้ ถมขึ้นมันติดไฟฟ้าแรงสูงไงทุกคนนี่ไง เกิดถมขึ้นสูงน่ะมันติดกับไอ้สายไฟฟ้าแรงสูงนี่ไงมันอันตรายไงเขาไม่กล้าถมขึ้นเนี่ยจุดนี้ไง เนี่ยเกิดถมขึ้นมันติดเลยนะมันต้องรอเข้ามาใส่แล้วใช้สายไฟขึ้นน่ะทุกคนเนี่ย จุดนี้นะ เนี่ยเขายังไม่ถมขึ้นเพราะอะไรนี่ไง สายไฟฟ้าไฟแรงสูงไงเกิดถมขึ้นก็เรียบร้อยเลยรถ ดูทุกคนในรถทุกคนเนี่ยเห็นไหมเขายังไม่ถมขึ้นไง เขาวางรางยาวไปแล้วยาว แต่เดินถ่ายก็คงไม่ได้หรอกทุกคนมันไกลเนาะนี่หลายกิโลแล้วนี่มานี่ 3-4 กิโลแล้ว พูดในรถทุกคนไม่ได้พูดในใส่ใกล้ๆของโทรศัพท์นะเนี่ยก็เสียงมันไม่ชัดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคนทุกท่าน ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนพูดว่าชัดเจนเนี่ยเพราะว่ามันโอ้ในรถทุกคนผมไม่ได้เอานั่งมอเตอร์ไซค์อ่ะนะ เอาขับรถ ถ่ายคลิปคน นั่งมอเตอร์ไซค์โอ้โหร้อนทุกคนไม่ไหวร้อนจริงๆอากาศทางบ้านทางที่ทางพลทองทางพลทองห่อนคักทุกคน ฝนฟ้าก็ว่าตกให้ ว่าไอ้เจ้าวางรางหอดใส่แล้วผมพาดู เนี่ย ตัวรางก็เจ้าวาง หอดใส่แล้ว น่าจะหอดจริงๆอ่ะทุกคนแต่ว่าท่อเขาจะเอาลงไว้หลายท่อ แต่ท่อเขาลงไว้นะท่อที่ระบายน้ำไง เขาวางเป็นจุดเป็นจุดเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ไงรางรถไฟเขาวางเป็นจุดหมดเลยพาดู ช่วงนี้เขาพักเที่ยงกันทุกคน ก็เลยไม่มีรถวิ่งมาก็ดีหน่อยทุกคนเลยถ่ายคลิปได้ไงรถวิ่งไปวิ่งมา ท่อระบายน้ำก็ลงมาเต็มเลย ดูท่อระบายน้ำ โอ้วางยาวเลยคุณวางได้เยอะแล้วนะเห็นไหมเนี่ยตรงจุดเนี้ย ท่อระบายน้ำเขาเพิ่งเอาลงไว้นี่ ทุกคนรางก็จะวางของ จะสุดแล้วแหละ ตรงนั้นเขายังไม่ทำ ตรงที่ว่าตรงเป็นจานอ่ะตรงที่จะตัดเชื่อมเข้าหาต่อแล้วแบบบ้านป้อมทุกคนยังไม่ทำนะ วางรางวางราง วางเขาวางมาถึงตรงนี้แล้วไง นี่ไง ท่อระบายน้ำมาเขาเอามาวางไว้แล้วคนเขาก็วางท่อระบายน้ำวางท่อ คิดว่าจะรอด รถไปรถรอดทุกคนเห็นไหม เนี่ย เขาผ่านเข้าไปอย่างนี้ ถึง2 เมตรครึ่ง มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านได้ทุกคนรถเก๋ง รางมาสุดนี่ทุกคนเขาวางรางมาสุดตรงนี้แล้วเนี่ย วางรางมาสุดตรงนี้แล้วทุกคนเนี่ย ก็มันทางยังไม่ทำไง เนี่ยสุดอยู่ตรงนี้นะทุกคน รางรถไฟ เขาวางมาสุดตรงนี้แล้ว ก็วางรางมาสุดอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนเนี่ยสุดตรงนี้แล้วนะก็ จบตรงนู้นเขาก็นู่นนะตรงนั้นตรงหินดางเข้าทรายมาลงไปแล้วเนี่ยกองทรายไว้อยู่ตรงนี้ นะ รางสุดตรงนี้ เนี่ย วางรางสุดอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย นะ ก็จะทำต่อไปนี่ไง ตรงนี้เรา นี่เป็นดานนะตัวนี้เป็นจุดดานเต็มเลยเป็นบ่อดานเป็นดาน เนี่ยจุดนี้ยังไม่ตัดกันเลยฮะตัดเข้าไปเชื่อมหา ไปบ้าน ว่องมันทุกคนจุดนี้ นิดหน่อยรถบรรทุกสิบล้อก็วิ่งก็พักผ่อน สิบล้อวิ่งโอ้โห ฝุ่นเข้าเต็ม ทางไป นั่น เนี่ยเป็นดาน ก็ดานบอกว่าดาน ก็คือกันก็ เป็นร่องน้ำ ที่เป็นน่าจะเป็นเล็ก ทาง ร่องทรายมากอง ทรายมากองไว้ ที่จะทำการ เนี่ยตรงนี้แหละที่ก็ เราตัดเข้าไปหา เส้นทางเข้าไปหาบ้านว่องไปเชื่อม ไปทุกคนได้ชมกันหน้าคลิปที่ว่าระหว่างตัดหา ขับรถ ถ่ายคุณได้ชมกันนะทุกคนนี้ มาเกือบ5 กิโลแล้วทุกคนเนี่ยแต่จุดนู่นน่ะแต่จุดของเส้นของบ้านคลองน้อย ฝั่งนี้ครับ ทางไอ้สะพานข้าม ระดับทางลอดทางรถไฟ ร่องทาง จะปั๊ม
Flies in the buttermilk, shoe fly shoe. Flies in the buttermilk, shoe fly shoe.
แต่ด่านทั้งนั้นนะ
Flies in the buttermilk, shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
เขาวางรางไว้
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
ระยะ เวลา
Cats in the cream Jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตทางบ้านเชียงใหม่ทุกคนวันหลังนะ จะพาไปอัปเดตทาง เพราะว่าอาจจะวางรางตรงกับตรงหินปักซอแล้วไง ที่สองข้างล่างเชียงใหม่ กระดานนะเนี่ยเห็นไหม ก็ยังไม่ทำก็ยังไม่ตัดหาดเห็นไหม เป็นดานเป็นอะไร
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture,
เดี๋ยวผมจะจบคลิปอยู่ตรงนั้นนะทุกคนตรงข้างหน้านั่นนะทุกคนนะ
Loo,
เพราะว่ามันตัดหาดแล้วหาดข้างมันอยู่ฝั่งนึงแล้ว หาดข้างอยู่ฝั่งซ้ายทุกคน ฝั่งซ้าย ผมจะจบคลิปเนี่ยเห็นไหมมันเป็นดานอย่างนี้เขายังไม่ตัดทางเข้าหากัน
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Loo, loo, skip to my Lou, Loo, loo, skip to my Lou, Loo, loo, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Off to Texas 2 by 2. Off to
ข้างหน้าก็เป็นทางรถไฟไงไปฝั่งนึงไงนี่ไงตรงนี้อ่ะจุดนี้แหละก็ยังไม่ตัด
Skip to my Lou, my darling.
นะเขาทำมาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นป้ายเห็นไหมตัด ปักตัวแดงขาวไว้ ทางรถไฟนี่แหละจุดนี้แหละเขายังไม่ทำ ตัดเข้าหา ตัดตอหม้อสะพาน
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my Lou, my darling.
ก็พา ถ่ายคลิปให้ชมกันทุกคน ยาวเลยทุกคนประมาณ 5-6 โลนะ ในฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเด็กภาษาอังกฤษทั้งช่องนะครับ ผม ก็มีเกี่ยวกับคลิปวัดด้วยทุกคน
Found my
มีคลิปวัดแทรกไปด้วยนะไงก็ฝาก
Found my Found my
ติดตามชมคลิปวัดด้วยนะครับ
Skip to
ส่วน สร้างทางรถไฟนี้ผมก็จะอัพ
Loo, skip to my Lou, Loo, loo, skip to my Lou, Loo, loo, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
ตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองโคเด็ดด้วยนะครับผมเอาขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมเอาสวัสดีนะครับผม